เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมตะกี้อีกแล้วนะครับ ในวันนี้เราอยู่กับเครื่อง mini พี ซี นะครับ อันนี้จะเป็น Dell W Y S E โมเดลจะเป็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์ ดี นะครับ จะเป็น ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี นะครับ มีความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับ สอง core สอง thread แล้วก็เขาจะให้ฮาร์ดดิสก์เรามาอยู่ที่แปดจิกแล้วก็แรมอยู่ที่สองจิกนะครับ ในวันนี้ผมก็เลยจะนำเจ้าตัวนี้มาอัปเกรดเพื่อทำการติดตั้ง Windows สิบ ลงไปนะครับ สิ่งที่ผมเตรียมในวันนี้นะครับ ก็จะมีฮาร์ดดิสก์แล้วก็แรมนะครับ ฮาร์ดดิสก์ผมจะใช้ความจุอยู่ที่ห้าร้อยจิกนะครับ แล้วก็แรมแปดจิก อ่าแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือสาย SATA นะครับ อันนี้จะเป็นสายพ่วง SATA นะครับสำหรับลิงก์สินค้าสายนี้นะครับ อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ทำการอัปเกรดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะต้อง ชำแหละเจ้าตัวนี้ออกมานะครับ เรามาเริ่มชำแหละกันเลยนะครับ เปิดฝาออกมานะครับ มันจะมีฝาตะแกรงอยู่สองชั้นนะครับ ชั้นด้านบนจะเป็นพลาสติก แล้วก็ข้างล่างนี้ จะเชื่อมต่อกับซิงค์นะครับ ในด้านนี้จะเป็นในส่วนของตะแกรงเหล็กนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นภายในของ mini พี ซี เรานะครับ อ่าอันนี้จะเป็นในส่วนของฮาร์ดดิสก์นะครับ ที่เขาแถมเรามานะครับ อันนี้จะมีฮาร์ดดิสก์อยู่ที่อ่าอันนี้จะเป็นฮาร์ดดิสก์ที่มีความจำอยู่ที่แปดจิกนะครับ แล้วก็แรมสองจิกนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเจ้าสองตัวนี้นะครับ ฮาร์ดดิสก์นะครับ สำหรับในการถอดแรมนะครับ เราจะต้องถอดแผงด้านบนนี้ออกไปก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะถอดไม่ได้นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็เอาแรมออกมาได้เลยนะครับ แรมที่ใช้นะครับก็จะเป็น ดี ดี อาร์ สาม นะครับ อ่าเป็น ดี ดี อาร์ สาม อ่าเดี๋ยวเราใส่ของใหม่เข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปดจิกนะครับ อ่าแล้วก็ประกอบแผงกลับเข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็ยึดน็อต ต่อมาในส่วนของฮาร์ดดิสก์นะครับ ฮาร์ดดิสก์ผมจะใช้สายพ่วง SATA นะครับ เพราะว่าผมจะไม่แกะฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะครับ ว่าฮาร์ดดิสก์บางรุ่นเราสามารถชำแหละออกมาได้นะครับ มันก็จะได้อ่าเมน อ่าในส่วนของ บอร์ด พี ซี อ่า พี ซี บี นะครับ อันเล็กๆแบบนี้นะครับ แต่สำหรับไอ้ตัวนี้นะครับ มันใหญ่นะครับ ผมเคยแกะออกมาแล้วนะครับ มันก็ใส่ไม่ได้นะครับ เราก็เลยเลือกที่จะใส่แบบนี้นะครับ อ่า ต่อมานะครับ เราก็ใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ ใครที่ฮาร์ดดิสก์ของตัวเองนะครับ เป็น เฟรมตรงนี้นะครับ เป็นพลาสติก เพื่อนๆก็สามารถใส่ลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ แต่ในทางกลับกันเฟรมที่ผมใช้ในตอนนี้นะครับ ที่เป็นรุ่นของคิงตันตัวนี้ มันจะเป็นเหล็กนะครับ ก็เลยไม่สามารถวางแบบเพียวๆได้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะ หากระดาษนะครับ มาวางซับข้างหลังนะครับ แล้วก็แปะเทปให้เรียบร้อยนะครับ อ่าจะได้แบบนี้นะครับ การที่เราทำแบบนี้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้อ่าเฟรมที่เป็นเหล็ก ของ เอส เอส ดี เรานะครับ ไปสัมผัสกับวงจรบนเมนบอร์ดนี้นะครับ อ่าก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ อ่าก็ได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะ ใส่ในส่วนของฝาตะแกรงเข้าไปเลยนะครับ อ่าปิดฝาตะแกรง อ่าแล้วก็ล็อกนะครับ อ่าในตอนนี้เราก็ประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่าเปิดใช้งานกันเลยนะครับ อ่าตอนนี้ก็เสียบปลั๊กไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดใช้งานกันดูนะครับ อ่าในตอนนี้เราก็ประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะทำการติดตั้ง Windows ที่เป็น Windows สิบ หกสิบสี่ บิตลงไปนะครับ เพื่อให้สามารถมองเห็นแรมทั้งหมดได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะสามารถติดตั้งได้หรือไม่ แล้วก็จะใช้งานมันได้หรือไม่นะครับ อ่า เราเริ่มกันเลยนะครับ ในตอนนี้ผมก็ได้ทำการติดตั้งในส่วนของ Windows สิบ นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าจอเลยนะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นหน้าจอที่ผมใช้งานกันในตอนนี้นะครับ สำหรับ อ่า ดับเบิลยู wyse นะครับ ตัวนี้ตัวเล็กนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น อ่า หน้าจอที่เปิดใช้งานอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราแพนมาที่หน้าจอกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าจอกันเต็มๆนะครับอ่า เดี๋ยวเปิดทางเน็ตขึ้นมาดูนะครับ อ่า อันนี้เป็นในส่วนของฮาร์ดดิสก์ที่เป็น เอส เอส ดี นะครับ ก็จะเปิดขึ้นมาเร็ว ถือว่าเร็วอยู่นะครับ อ่า แล้วเรามาดูที่ ซี พี ยู ทำงานกันนะครับ อ่า ซี พี ยู นะครับ จะเป็น เอ เอ็ม ดี นะครับ สอง core สอง thread นะครับ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับ อ่า แรมที่เห็นนะครับ ก็จะเป็น แปด จิกนะครับ ในตรงนี้จะมีอยู่ที่ เจ็ดจุดหก จิกนะครับ แล้วก็ เอส เอส ดี ที่ใส่เข้าไปนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูที่เมนบอร์ดของเรากันนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับที่มองเห็นนะครับก็ อ่า ตามนี้เลยนะครับ Windows ที่ติดตั้งจะเป็น Windows สิบ Pro นะครับ อ่า ติดตั้งบน ดับเบิลยู wyse นะครับ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี มีแรมอยู่ที่ อ่า แปด จิกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า คลิปนี้ผมก็ทำการอัปเกรด ดับเบิลยู wyse dx0d นะครับ เพื่อให้สามารถติด อ่า เพื่อทดสอบว่าสามารถใช้งานกับ Windows สิบ ที่เป็น หกสิบสี่ บิตได้หรือไม่นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนก็ฝากกดถูกใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม สำหรับวันนี้ผมเติ๊กกี้ก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ